ก็คือมื้อนี้คือพร้อมเพรียงกันแล้ว อีกมื้อสองวันออกพรรษา มันก็มีโครงการจะมา ภาวนาพรรษาพร้อมกันอยู่นี่พระทั้งเขตพันผือทั้งโสม พอจะมารวมทำบุญทำทานนำกัน ก็มา อีกอย่างหนึ่งจะประรบเรื่องมหาเจดีย์ให้ฟัง มหาเจดีย์หลังนี้ได้ทำสัญญาต่อกันสิบห้าเดือน ในเจดีย์หลังนี้บ่มันมหาเศรษฐีสร้าง เป็นเศรษฐีธรรมะเป็นผู้สร้าง คือว่าจำนวนเงินที่มาสร้างได้เป็นเงินสาธารณะศรัทธาทั่วไป เป็นเจ้าภาพทุกคนเป็นเจ้าของเจดีย์ทุกคน ไผที่มีหน่อยมีมากเรื่องวัตถุสมบัติเอาไว้ก่อน แต่ขอให้มากด้วยศรัทธา ถ้าศรัทธามีแล้วเนี่ยถึงเงินเขาจะบ่มากหนักมันก็มีคุณค่า มีประโยชน์ ถือว่าเขาได้มาร่วมกัน ประวัติเป็นสร้างเจดีย์ธาตุมหาพนม คนสารทิศทั่วดินแดนไปสร้างพร้อมกันใกล้ก็ไปไกลก็ไป แต่ก่อนเขาวัตถุเงินทองเขาบ่ใครมีหลาย แต่ว่าเอากำลังแรงว่ากัน นี่ถึงเขามีวัตถุสมบัติมีพอสมควรก็ตาม เขาก็ช่วยกัน คือว่า เขาได้ร่วมสร้างเจดีย์หลังนี้ มันจะเป็นสาธารณะของลูกของหลานต่อไปสิ้นกาลนาน อันดับต่อไป เมื่อพศประมาณห้าพันปีห้าร้อยปีข้างหน้าเนี่ย ประมาณจะสองร้อยปีขึ้นไป เรื่องพระเณรเถรซี่ทั้งหมดที่มีการเปลี่ยนแปลง ในความเป็นอยู่ทั้งหมดทั่วประเทศไทยศาสนาพุทธ นั่นเปลี่ยนแปลงจังไดเปลี่ยนแปลงในการ ย้อนย่านละหลวม ในพระธรรมวินัย พระบวชมาสุดท้ายภายหลัง การเคารพนับถือการปฏิบัติทั้งหมดนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปลักษณะจังสี่ ความย่อย่อนละหลวมจะเกิดขึ้น เมื่อหากว่าพระเณรมีการย่อย่อนละหลวมธรรมวินัยแล้ว ศรัทธาที่เขามาเคารพเชื่อถือ เมื่อเห็นพระย่อย่อนละหลวม ก็ศรัทธาก็จะคลายจากพระ เมื่อศรัทธาคลายจากพระ เขาก็จะไปหาที่เพิ่งที่อาศัยทั้งใจนึ่งคือเขากราบมหาเจดีย์ ยกตัวอย่างซึ่งประเทศพม่าเป็นต้น พวกพม่าพระสงฆ์เขามีบ่มี แต่ความเคารพเชื่อถือของคนพม่ากับพระ บ่เท่าไหร่ เป็นถือเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่คนส่วนใหญ่ของเขา เขาไปกราบไหว้ มหาเจดีย์พระธาตุต่างๆเป็นที่พึ่งตั้งใจของเขา นั่นคือถือว่าเขาได้กราบพระพุทธเจ้า ส่วนพระสงฆ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาก็บ่เท่าใดมันธรรมดาธรรมดาไป นี่มันไข่เฮาก็เหมือนกันจะเป็นละอย่างเดียวกันต่อไปประมาณนั้น อีกอย่างหนึ่งตัวอย่างประเทศศรีลังกา ที่เป็นต้นฉบับที่พระบรมธาตุอยู่หันได้หลายก็ตาม แต่พระสงฆ์เขาก็มีอยู่ แต่ความเคารพเชื่อถือของเขาก็มีหน่อยลงกับพระสงฆ์เป็นถือเป็นธรรมดาธรรมดาไป เหตุนั้นพระสงฆ์ศรีลังกายังบ่มากนัก ที่นี่คณะศรัทธาคนศรีลังกา เขาหันเหไปไสไป เขาหันเหไปทางกราบ ต้นศรีมหาโพธิ์ กราบพระธาตุมหาเจดีย์ต่างๆถ้าผู้ใดเคยไปศรีลังกาแล้วจะเห็นเขาเป็นจังไดแต่ที่นี่เขา คำมาแรงมาประมาณห้าโมงเย็น ทุกคนในหมู่บ้าน โมเดแวกนั้น เขาจะถือดอกไม้ธูปเทียนไปวัดไปว่ากันทุกคน บ่ว่าขนว่าแล่น คือเขาพรรษานอกพรรษาเขาบ่เกี่ยว เขาเกี่ยวว่าเขาจะไปทำบุญทุกวัน นี่ถึงหาโมงทุกวันเขาจะไปลังไหลกันไปถือดอกไม้ธูปเทียนกันไป ไปกราบพระละวะไหว้พระสวดมนต์เข้ากลับบ้านนี่ทำประจำเป็นนิสัยประจำทุกมื้อทุกวันทุกเดือน นี่คนศรีลังกาเขา ทีนี้เมืองไทยเฮาก็จะเป็นจังซั่นบ่เปลี่ยนให้กันอนาคตต่อไปเป็นจังซั่น คือเป็นเรียกว่า ในความเชื่อถือของประเด็นต่อไปเนี่ยการศึกษาก็ดีหรือการปฏิบัติก็ดีทีนี้การย่อนย่านละหลวมไปธรรมดา อืม นี่เฮาจังหวัดเดียวนี้เฮายังว่ามีความเข่งตึงพอสมควรอยู่ ยังมีครูบาอาจารย์ครูบาเน้นเทนซี่เดี๋ยวนี้มีการปฏิบัติดีขึ้น ส่งตัวอยู่ได้ให้อยู่ไปได้ เหมือนกับว่าเรามองเห็นภาพพจน์เป็นยังไง เมื่อเราศึกษาความเป็นมาของศาสนาแล้วเป็นจังซี่ ยังว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้คือของบ่เที่ยงนั่นเอง ในอย่างไรก็ตามขอให้เราทั้งหลายในยุคนี้สมัยนี้ ถ้าจะพูดไปเรื่องอนาคตของโลกหรือการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะพูดยาว เพราะอันใดเพราะชีวิตจิตใจของคนเฮาเนี่ย มันคับแคบขึ้นอยู่เรื่อยๆใจสั่นเรื่อยๆโกรธง่ายเรื่อยๆนั่นเพราะอะไรเพราะอายุไขของคนน้อยไปเท่าไหร่ จิตใจของคนยังมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา โกรธง่าย โลภเร็วโกรธเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหมดเร็วทั้งหมดเลยมันไปตามๆกัน นี่คือว่าผลสะท้อนเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติ โดยมีการเปลี่ยนแปลงบ่ได้เป็นธรรมชาติทำกันอย่างนี้ ในโลกของเฮาเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้อายุไขของคนเฮาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์เจ็ดสิบห้าปีเป็นอายุไข เมื่อศาสนาเฮาในช่วง สองพันสี่ร้อย กว่าปีข้างหน้าจะหมดไปจากโลกนี้ อายุไขของคนยุคนั้นสมัยนั้น จะมีอยู่ห้าสิบปีเป็นอายุไข หรือจะนับจากมือนี้ไป หกพันห้าร้อย ปีข้างหน้า อายุไขของคนเล่าจะเหลืออยู่สิบปีเป็นอายุไข ดูสิใหญ่ปานใดสิเปียอยู่ไข หนุ่มสาวเกิดขึ้นมาแค่สองสามปีก็แต่งงานกันละในช่วงนั้นสมัยนั้น เห็นคนยุคนั้นสมัยนั้น จะบ่มีการการปกครอง เรื่องแก่กฎหมายโลกกันบ่เกี่ยวตัวไผตัวมันอยู่กันแบบสัตว์เดรัจฉาน ฆ่ากันตีกันของสัตว์ตัวหนึ่งนั่นเอง นี่หาท่านใจ มีความเข้มแข็งในการปฏิบัติศีลธรรมในยุคนั้นมันจะบ่มี มันจะหมดสภาพไป ในยุคนี้เขายังว่า ชีวิตเขาตายไปในชาตินี้ไปแล้วเนี่ยจะไปใส่เขาบ่ฮู้ตัวอย่างดีเขาต้องว่าในยุคนี้เขาจะพยายามทำดีที่สุด ก่อนที่จะตายไปหมดไป เมื่อตายไปแล้วเนี่ย ให้ไปพักผ่อนสวรรค์สันใดสันหนึ่งก็ยังดี สามารถเกิดในยุคจากนี้ไปหาหกพันข้างหน้าเนี่ย ปัญหาจะเกิดขึ้นมาก นี่อันนี้คือภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นรุนแรงมากขึ้นเป็นเงาตามตัว เป็นอุทกภัยน้ำท่วมก็ดี ว่าแต่ภัยล่มก็ดีอืม หรือแผ่นดินไหวกลางๆนี่ก็ดีมันจะภัยธรรมชาติเพิ่มเติมมากขึ้นทุกมากขึ้น ปีนี้ซ้ำนี่ปีหน้าจะแรงกว่านี้ ปีสองสามแรงขึ้นแรงขึ้นเพิ่มเป็นเงาตามตัวไปเรื่อยๆฉะนั้นคนเกิดกับโลกนี้มีความทุกข์ ทรมานลำบากมากเหลือเกิน ฉะนั้นเราจะมีชีวิตอยู่ขนาดนี้ คุณงามความดีที่จะสร้างได้สร้างเอาทำเอาปฏิบัติเอา อืม ถ้าเขาบ่ทำในยุคนี้มัน มันบ่ทันนี่ เพราะว่าชีวิตเขาผ่านไปก็ดี มือหนึ่งวันหนึ่ง วันขึ้นผ่านไปผ่านไปชีวิตเท่ากับผ่านไปผ่านไปเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรียกว่าก่อนจะผ่านไปได้ให้สร้างคุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำเจ้าขยันมั่นเพียรในการปฏิบัติรักษาศีลรักษาธรรมภาวนาปฏิบัติให้มากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้น นี่เรียกเข้ามาสร้างบารมี ที่ในการสร้างบารมีจะบ่เด่นเด่นบ่ได้ เพราะว่าโลกอันนี้มีที่สร้างบารมีแห่งเดียวเท่านี้ เพราะว่าจักรวาลหนึ่ง มันมีจักรวาลเดียวนี่แหละที่ผสมสร้างบารมีได้ ทั้งหมดนี้มีอยู่แสนโกฏจักรวาลในโลกอันนี้ มีอยู่แสนโกฏจักรวาล จักรวาลหนึ่งมีเท่ามนุษย์ถ้ามีอยู่เนี่ยเขาว่าจักรวาลหนึ่ง แสนโกฏจักรวาลอ่ะมีจักรวาลเดียวคือมนุษย์โลกนี่แหละเป็นจักรวาลหนึ่ง เป็นจักรวาลที่สมสร้างบารมีสะสมบารมีได้คือจักรวาลนี้ ส่วนนอกอื่นเป็นจักรวาลที่อาศัยเป็นจักรวาลที่อยู่โดยวิญญาณเท่านั้น คนเล่าธรรมดาจะอยู่บ่ได้ จะอยู่ดวงจันทร์อะไรเราจะอยู่บ่ได้ มันมีพยาหารต่างๆแต่อยู่ได้อย่างนั้น ตัวอย่างว่าพระพุทธเจ้าของเฮาเขาจะมาสร้างบารมีกับโลกอันนี้เขาต้องมาสร้างมนุษย์โลกนี้ทั้งหมด สร้างบารมีกับสร้างโลกอันนี้ ตรัสรู้ในโลกอันนี้เป็นพระอริยเจ้าเป็นในโลกอันนี้ หรือนิพพานปฏิภาณในโลกอันนี้ทั้งหมด ในวันในโลกของเราเนี่ยเป็นที่ว่าที่เสริมสร้างบารมี เป็นต้นเหตุเป็นสำคัญ ส่วนจักรวาลอื่นเป็นที่ไปพักชั่วคราว เมื่อไปพักชั่วคราวแล้วกับบ่ได้น้อยนี่แหละมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าที่อยู่ของใจของทุกคนในโลกนี้ทุกตัวสัตว์ก็ตาม หาที่อยู่เป็นแก่นสารบ่ได้ ไปไปมาว่าวนเวียนอยู่ที่นี่แหละคือวันโลกเขาว่าจิตจรจักร ไปเรื่อยๆหาที่อยู่มั่นคงถาวรบ่ได้ คันทำความดีขึ้นในแน่ก็ไปพรหมโลกซะหรือไปสวรรค์ซะ เมื่ออำนาจบุญกุศลหมดไปแล้วก็มาเกิดตามเดือดมนุษย์อันนี้ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งสร้างความชั่วไว้ก็ไปอบายภูมิซะ ตกนรกแน่ไปเป็นเปรตแน่และสัตว์เดรัจฉานแน่ไปยังสี่ นี่ว่ามนุษย์โลกเขาเป็นศูนย์กลาง มันเป็นศูนย์กลางอะพระจะไปใส่ให้ว่าสร้างกับนี่ พระจะไปทางดีก็สร้างอยู่นี่พระจะไปทางชั่วก็สร้างอยู่นี่ทั้งหมดเหตุนั้นเท่าอยู่นี่เขาจะว่าไปทางดีกัน มาสร้างบารมีแข่งกัน นี่จะมาสร้างโลกแข่งกัน เรื่องสร้างโลกเป็นธรรมดาอยู่แล้วแหละไม่ต้องไปสนใจมากนัก ให้เราไปทำไปทำมาพอสมควรโลกอันนี้ เขามาเกิดกับโลกอันนี้บ่มาล้วงโลกดิ ให้มาศึกษาเรื่องโลกให้เข้าใจว่าเขาจะล้วงโลกอันนี้ เดี๋ยวนี้เขามาเกิดเพราะอย่างมาเกิดเพื่อจะสร้างบารมีเท่านั้น สร้างกุศลเท่านั้น นี่เขาตั้งใจไปอย่างนั้น ส่วนวัตถุสมบัติเขาก็หาพระประทังชีวิตให้อยู่ได้วันหนึ่งขึ้นหนึ่งเท่านั้น ยังจะติดอกติดใจของสิ่งเหล่านี้ ถ้าไปยึดในวัตถุสมบัติทั้งโลกมากเกินไป นั่นแหละความทุกข์จะมากขึ้นเพิ่มขึ้น นี่ความทุกข์เข้ามาเกิดจากความรักความโศกทั้งหลายเกิดขึ้นจากความรักเพิ่นว่าปิยโตสยเตโสโกความทุกข์ความโศกต่างๆเกิดขึ้นจากความรักความหวงแหน ความหลงความงมง่ายนี่ทั้งหมด ถ้าเฮามาเข้าใจสิ่งนี้แล้วเนี่ย ว่าในโลกอันนี้ เป็นที่พักพิงอิงอาศัยชั่วคราวเท่านั้นเฮาบ่มาเอาโลกอันนี้ แต่เฮามาสร้างบารมีซื่อๆ เฮาบ่หลงโลกอันนี้แต่เฮามาเข้าใจศึกษาเรื่องโลกเอาไว้ นี่ว่าเฮาเดี๋ยวนี้เห็นว่า เลื่อนลอยตามกระแสโลกอันนี้แต่กลับนั่นจนกับปัจจุบันเดียวนี้ชาตินี้ก็ดี เป็นจิตเวียนเวียนเวียนวนตามวัฏจักรสงสารอันนี้หาทางสิ้นสุดบ่ได้ ตัวอย่างพระพุทธเจ้าว่าการสิ้นสุดของโลกมันไม่มี สิ้นบ่เป็น หมดบ่เป็นโลกอันนี้เป็นอยู่จังซี่ล่ะ ให้เฮาพิจารณาว่าการมาเกิดกับโลกอันนี้เกิดมาชาติไหนก็สร้างเหมือนกันกับชาตินี้ว่าเหมือนกัน เพิ่นว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วเหมือนปัจจุบันนี้ชาติว่าเหมือนกัน อนาคตจะเกิดดีข้างหน้าภพหน้า เมื่อมาเกิดที่ภพนี้ในมนุษย์โลกอีกเหมือนชาตินี้ว่าเหมือนกัน เกิดมาชาติไหนเป็นทุกข์ชาตินั้นก็ตายชาตินั้น เกิดในชาติไหนก็ตามภพไหนก็ตามจะเป็นทั้งสี่หมดทั่วไป เห็นนั้นในการภาวนาปฏิบัติ เพิ่นจะมาศึกษาเรื่องโลกอันนี้พ้นผู้จะหนีจากโลกอันนี้ไปได้เพิ่นอยากรู้จักโลกก่อน โลกเป็นยังไง เฮาอยู่มาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เฮาหลงโลกหรือเฮาเข้าใจโลก เฮาหลงโลกกันแหละเดี๋ยวนี้เฮาจะมาเกิดกับโลกกันนี้ ท่านถ้าผู้มาศึกษาเรื่องของโลกเข้าใจของโลกดีแล้วเนี่ยเพื่อจะเห็นความทุกข์ของโลกอันนี้เป็นจังได โทษของโลกมันเป็นจังได ภัยของการเกิดกับมาเกิดมากับโลกนี่เป็นจังได นั่นแหละไม่ได้เกิดนิพพิทาเกิดความเบื่อหน่ายในการเกิดแก่เจ็บตายเพื่อจะหาทางออกได้ เหมือนคนอยู่ในดงในป่า เมื่อเรานอนหลับหลงไหลอยู่จังสี่ ก็เป็นอาหารของสัตว์ต่างๆเป็นอาหารของเสือบ้างของงูบ้างเป็นเรื่อยๆไป แต่เราตื่นตัวอยู่แล้วเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเสือทั้งหลายจะบ่กินเราได้เพราะเขารู้ตัวเขาตื่นตัวเขาป้องกันตัวได้หาวิธีหลบหลีกตัวได้ ถ้าเขาหลงไหลมาได้กับเป็นอาหารสัตว์เมื่อนั้น นี่เหมือนกัน ในโลกกันเนี่ยถ้าหากว่าเขาลบรับหลงไหลอยู่สิ ก็เป็นอาหารของมัจจุราชคือตายต่อไปเรื่อยๆถ้าเขาบ่หลงโลกเขามาศึกษาเรื่องโลกดีเขาหาวิธีหลบหลีกมัจจุราชนี้ได้นั่นคือเขาบ่เกิด หาวิธีบ่ให้เกิดได้ นี่นี่นี่เขาสอนพระพุทธเจ้าเป็นสอนอย่างสี่ได้บ่ให้มาหลงโลกหลงสงสารให้พี่หน้าเบิ่ง ว่าในโลกทั้งหมดเนี่ยไม่มีสิ่งอื่นใดเป็นของเราที่แน่นอน ทุกอย่างเป็นเพียงอาศัยกันอยู่ประทังชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าหากว่ามาหลงไหลสิ่งเหล่านี้อยู่เมื่อไหร่นั่นแหละความทุกข์จะมาจากที่นั้น ความทุกข์เกิดขึ้นจากความหลง ความหลงเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นนั้น ขณะการปฏิบัติมาศึกษาความเป็นจริงให้รู้เห็นตามความเป็นจริง มันจะเกิดนิพพิทาตัวนี้เกิดความกลัวตัวนี้ เมื่อใดเมื่อเรามีความกลัวในการเกิดนั่นแหละการหาวิธีจะไม่ให้เกิดมันมีทางไป พอเราเข้าใจตัวนั้น ขอทุกคนที่มา คารวะในวันนี้นะ ให้มีความขยันหมั่นเพียรในพรรษาหนึ่งพรรษาหนึ่งหรือว่าครั้งเดียวมารวมกันครั้งนี้ ทีนี้ขอทุกคนจะมีความสุขความเจริญ ต่อไป เอาละทีนี้